ครับ สวัสดีครับผม
อยู่ติดถนน
อยู่ป่าอยู่เขาก็พี่น้อง ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศสองข้างทาง ได้บรรยากาศครับ
ไปตอนเที่ยง
อยู่เขาอยู่ป่า
ออกไปในซอยจริงๆ
สวยมาก สวยงามมากครับผม ดูครับ ดู ดู ดูครับ
โอ้ มันให้ตัดกว้างปานนี้เดียว
มันมาทำอีก
อันนี้คือยังไม่เห็น
ไฟฟ้ามาทำอีก
ไฟฟ้ามาก็พวก
ข้างล่างนี่มันของอินเทอร์เน็ต
ไม่ พวกผู้รับเหมา มีแต่ผู้รับเหมามา
ดูครับ
ทั้งนั้นเลย
ดูครับ ความสวยงาม ได้บรรยากาศครับ
ก็มันดับ
สำหรับพวกชอบขี่รถชมธรรมชาตินะครับ โอเคเลยครับ ถนน
นั่นให้พวกรับจ้างตัดนี่ ตัดแต่แค่นี้ แป๊บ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 
ลูกเขยพี่ทอง
ฮะ
ได้บรรยากาศจริงๆ ครับผม ดูครับ
พี่ทอง
นี่ครับ จุดที่กลุ่มช้างป่าของแม่สร้อยออกเข้าเขตแล้วครับ ที่จะออกประจำ แต่ตอนนี้สบายครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ช่วงนี้กลุ่มแม่สร้อยช้างป่าชุมพรอยู่ หมู่ 3 จปร กับหมู่ 5 หินแก้วครับ ยังอยู่เขตนู้นอยู่ครับ เขตหมู่ 12 13 บางมาด ปลอดภัยครับช่วงนี้ครับ ดูบรรยากาศครับผม
ไปทุ่งไหลทาง
ว่างๆ พาขี่รถเล่นครับผม นี่น้องดูอ่ะพี่น้อง ฝั่งซ้ายเป็นเหวนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเหว เป็นเหวนะครับ ก็ขับรถก็ด้วยความระมัดระวังด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ
ก็ทำทางมาจากฝั่งไหนทางไหน รอยแมคโครไปโกย
ตัดออกอย่างนี้
ได้บรรยากาศจริงๆ ครับ เห็นสองข้างทางเขียวขจี
ช่างค่ะ